ถึงบอกไม่ต้องใจ
จะรอดไหมเนี่ย มันดูเหี่ยวเชีย
ต้องไปใจไอ้นั่นเลย
เราต้องรดน้ำไหมเนี่ยเจ๊
ดินมันเปียกอยู่นะ
เหรอ
แต่ดินมันก็ยังชื้นๆอยู่นะ
ใช่
น้ำใต้ ดินใต้น้ำ
หน่อมันเป็นแบบนี้เองใช่หน่อมันเป็นแบบนี้เอง
เอยอันนี้โอเคอันนี้รอดเนาะ อ๋อเดี๋ยวมันก็รอดใช่ไหมเจ๊
เดี๋ยวมันให้นั่นมันก็จะแตกมาจากข้างล่างอย่างนี้นะไม่โอเคมันต้องรอที่มันแตก
อ๋อ
รอที่มัน
กล้วยหอมจ๋า
เขาบอกให้คุยกับมันเลย
กล้วยหอมจ๋า
คุยเขาเลยแล้วคุยกันเลย
นั่นน่ะขึ้นนะนั่นน่ะขึ้นนะ
เอออันนี้มาละ
สู้หน่อย
แตกหน่อยนะคะ
อันก็ขึ้นอยู่ได้หน่อ หน่อเขามามันเน่าเลยอ๋อ
เราต้องรดน้ำหรือว่าเรารอดูฝนก่อนแต่ข้างล่างยังชื้นอยู่ใช่ไหมเจ๊
เนี่ยดินมันยังเปียกอยู่เลยกล้วยมันไม่ตายง่ายแล้วนี่ดินมันเปียกอยู่แค่นี้มันแตกออกมา
กล้วยหอมจ๋า เฮ้ยที่กูปลูกก็โอเคว่ะทางนี้ขึ้นละ เออได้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 
ถ้ามันไอ้นั่นน่ะน้ำมันเกิดมันเป็นไอ้นั่นมามันก็จะแตกเป็นไอ้โคนขึ้นมา
เออ
เป็นหน่อแตกขึ้นมา
ต้นหอมจ๋าไอ้กล้วยหอมจ๋า เพราะถ้าเกิดไม่น่าอ๋ออันนี้โอเค